น้องๆมีอาจารย์ในดวงใจหรืออาจารย์ไอดอลที่น้องๆอยากเดินตามบ้างไหมครับ
มีค่ะ อาจารย์เกียรติภูมิมาพิมพ์ค่ะเพราะหนูชอบเพราะหนูรู้สึกว่าอาจารย์สอนให้เรามีวิธีคิดทำงานแบบศิลปินนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าทำแบบว่าตามสั่งแบบแกเปิดอิสระให้กับนักศึกษาทุกๆคน
สำหรับผมคืออาจารย์คทาวุฒิครับ อ่าแกเป็นแบบผู้ให้ความรู้แล้วก็คอยสอนการใช้ชีวิตต่างๆให้กับผมครับ
ไอดอลนะคะของหนูก็คือ ครูประจำชั้นเลยนะคะ ก็คือครูปิง ครูปิงปอง ใช่ค่ะ อาจารย์พลัค่ะเพราะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
อาจารย์ในสาขานะครับก็เป็นอาจารย์ตัวครับ
ของหนูนะคะ ก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรรมนิธิคมรัตน์ค่ะ ทำนั่นเองค่ะ